พ่อเอสเผยความน่ารักลูกสาวน้องวาเลนติน่าอายุครบหนึ่งขวบ กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ตัวน้อยสำหรับคนในวงการสำหรับน้องวาเลนติน่าลูกสาวสุดน่ารักของหนุ่มเอสกันตพงศ์บำรุงรัก กับภรรยาสาวสวยต่างชาติคริสติน่าวิงเคลอร์ซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อเอสก็ได้ออกมาอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ตอนนี้น้องวาเลนติน่ากับคุณแม่นั้นเธอก็ได้บินกลับไปพักผ่อนที่ประเทศเยอรมันแล้ว แต่คุณพ่อเอสก็ยังคงอัปเดตความน่ารักของน้องให้พี่ๆแฟนคลับได้เห็นกันตลอด แม้ว่าจะอยู่กันคนละทวีปก็ตาม แต่ความน่ารักก็ยังคงส่งตรงถึงพี่ๆแฟนคลับในเมืองไทยอย่างแน่นอน บอกเลยค่ะว่านับวันน่ารักน่าเอ็นดูมากๆทำเอาหลายๆคนเองก็หลงรักกันไม่ไหวแล้ว เชื่อว่าในอนาคตต้องได้เข้าวงการบันเทิงอย่างแน่นอนเลยค่ะ จะต้องกลายเป็นนางเอกสาวสวยสุดฮอตชื่อดังที่มีแต่คนรู้จักเป็นแน่ และนี่ขนาดยังไม่ได้เข้าวงการก็มีแฟนคลับติดตามเยอะขนาดนี้ไม่อยากจะคิดเลยค่ะว่าตอนเข้าวงการจะมีขนาดไหน คงน่าจะมีคนติดตามทั้งในประเทศและต่างประเทศแน่เลย และล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณพ่อเอสก็ได้ออกมาเผยภาพเซตใหม่ของน้องลูกสาววาเลนติน่า อายุครบหนึ่งขวบเต็มกับพัฒนาการน่ารักสมวัย พร้อมระบุข้อความว่า Happy first birthday to my little princess. Time is flying by so fast. It feels like you were born only yesterday. This first birthday marks the beginning of many more to come, many more memories, love, joy and happiness. Mommy and Daddy and of course Reshu love you to the moon and back. ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับแห่เข้ามาอวยพรกับน้องคนนี้ เด็กอะไรก็ไม่รู้นะคะ ยิ่งโตยิ่งน่ารัก แถมนับวันก็สวยตามคุณแม่คุณพ่อกันไปแล้ว ได้เชื้อมาเต็มๆขนาดนี้ก็หลงกันไม่ไหวแล้วละค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อที่ดูว่าจะหลงลูกสาวหนักขนาด ที่เชื่ออีกไม่นานถ้าเสร็จงานจากเมืองไทยแล้ว คุณพ่อคงจะบินกลับไปหาทันที จะไม่ให้หลงได้ยังไงล่ะคะก็ลูกสาวน่ารักน่าเอ็นดูสักขนาดนี้